เดี๋ยวมึงเข้าไปแล้วมึงเอาปืนจี้เคาน์เตอร์ก่อนแต่ไม่ต้องยิงด้วยรอบนี้ เราจะไม่มีใครเจ็บตัวนะเว้ย
อืม
โอเคโอเคหนูเดี๋ยวพี่จะเข้าไปแล้วเอาปืนจี้เคาน์เตอร์แล้วที่เหลือก็
มาฮะ
เอาระเบิดไปวางตรงตู้โอเคไหมเดี๋ยวมึงเอาระเบิดไปวางนะเดี๋ยวกูเอาปืนเดี๋ยวโอ้ยหนูยายเดี๋ยวตำรวจมา
ได้ได้
เนี่ยหนูไม่อยู่ในดิสนี่หว่า โอเคเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวกูเปิดไมค์แป๊บนึงโอเค
เออจริง
โอเคเอ้ยดาวมาชิบโอ้โห
ไอ้เหี้ยน้องยิงแล้ว
ชิบหายลืมไม่เย้ย
น้องไม่
ไม่ได้นัดกัน
น้องไม่จัด
มึงเคลียร์เลยมึงเคลียร์เลย
น้อง น้องไม่จัดแล้วอะรีบปล้นรีบปล้นรีบปล้น
วางเลย โอเคหลบ
ไปเลยไปเลยไปเลยหนีหนี หนีหนี
โอเคหลบ ทำเวลาเว้ย
ไป
รีบเคลียร์
ไปปล้นไปปล้น
เดี๋ยวตำรวจมารีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์เลย
เร็ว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 
ทำเวลาหน่อยเว้ย
แบ่งให้น้องด้วยดีกว่าเอาน้องไปไหนวะ
เดี๋ยวทำเวลาก่อน ได้ของแล้วไป
ไปไปไป
ไปหนูได้ของแล้วไปขึ้นรถ เคลียร์แล้ว FBI ขึ้นรถเลย
ไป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 เฮ้ยเดี๋ยวเรา
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย มึงเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนก็
เอาเหี้ย
น้ำมัน
โอเคเอ้ยไอ้เหี้ยปืน
โอเค
ตำรวจตำรวจ
โอเคขึ้นรถเลยมึงขึ้นยัง
ไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปเลย
เดี๋ยวแผนของเราก็คือแวะไอสถานที่ใหญ่ๆเราเลยไอรถบรรทุกกันไปเลย ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไม่สะสมดาวให้เยอะเกินไปตอนนี้ให้มันอยู่ที่2ดาวนี่แหละ
เนี่ยการฆ่าพลเมืองพลเรือนกับเจ้าที่ช่วยเพิ่มจำนวนดาวของคุณ
ใช่ใช่เราต้องเนี่ยกูเลยเราต้องไว้ชีวิตพวกมันแล้วก็แค่ปล้นก็พอ
คือบอกดีกว่า เดี๋ยวกูเอานี่ก่อน
เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันที่นี่ก่อนนะแวะหาอะไรกินด้วย
แต่กูเก็บหมดละ
มีอะไรกินไหมหมดแล้วใช่ไหม
แล้วเข้ามาละกูเก็บหมดละ อ่า
โอเคที่นี่เคลียร์แล้วเดี๋ยวเราเอาแค่น้ำมันพอแล้วก็ไปต่อเลย ตอนนี้อยู่ที่30,000 3,000อยู่ที่ 3,000 ไหม
ตำรวจไอ้เหี้ยยิงกูหน่อย
ตอนนี้อยู่ที่ 3,000 ไหม
โอเค ไป น้ำมันโอ้โหน้ำมันเยอะละไป
เนาะขึ้นรถเลย เราต้องไปต่อกันแล้ว ไป
เฮ้ยพี่มาจึงประกาศจับน้อง
เอาไปให้น้องดิเอา
นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
ไปให้น้องดูดิเอาไปให้น้องดูดิ
เนี่ย
เอาไปให้น้องดูเร็ว
ในน้องอยู่ไหนวะ
เฮ้ยหนู
ไปแล้ว
หนูไม่ได้ยิน นี่ ไอ้น้องดูเร็วมี
ไปประกาศจับ
ใบประกาศจับ
ประกาศจับ
เราเป็นเพราะหนูไปยิงเขาไงถ้าเราไม่ยิงเขาอ่ะเราก็คงไม่โดนค่าหัวขนาดนี้หรอก
เออ
เดี๋ยว
ประกาศจับ
ข้างในไม่มีแล้วหนูไปแล้ว
เดี๋ยวจะ เฮ้ยเดี๋ยวบอกนะเมื่อกี้ยิงแบบยิงพลเรือนแล้วอ่ะโอ้ยเหี้ยโหดโหด
มันน่าจะเป็นเพราะหนูไปยิงมันแน่เลยมันเลยขึ้นค่าหัว เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง
โหดจัด
เราต้องห้ามยิงใครแล้วไม่งั้นค่าหัวและดาวมันจะเพิ่มขึ้น นี่ไงเมื่อกี้ไม่ติดไอ้แค่รอบนี้ติดไอ้สัส
เอฟกันเอฟ
ไอ้กู มันต้องขายเท่าไหร่วะดอลลาร์
ไป แต่ลูกกระสุนยังซื้อไม่ได้ใช่ปะ
ลูกกระสุนยางกูเหลือแค่7 เหรียญ7 ดอลลาร์
ไม่มึงเอามามึงเอาลูกกระสุนมา ไม่เป็นไร เรามีปืนเรากลัวอะไร
เฮ้ยน่าจะมีเพชรว่ะ
เรามีปืนเราไม่กลัวหรอก เฮ้ยมีเพชรจริงด้วยว่ะ
เฮียดีแล้วที่แวะเล่นเลย
เฮ้ย
รวยแล้วมึง
เฮ้ยแต่เพชรมันเอาไว้เสื้อกด E อ่ะ กด E ดิเห็นไหม
เป็น
จอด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 
เดี๋ยว
จอดจอดร้านเพชรร้านเพชรร้านเพชรจอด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 เลยไปแล้วนู่นอ่ะนู่นไกลเลย นู่น อันนี้หมู่บ้านเปล่า หมู่บ้านคนอ่ะแต่นู่นอ่ะร้านเพชร
เดี๋ยวไปเคลียร์ฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวไปเคลียร์ฝั่งนู้นก่อนหนูเดี๋ยวค่อยมาฝั่งนี้เดี๋ยวตัวประกันมันร้อง
เฮ้ยมีเพชรจริงด้วยว่ะฮ่าแหลมเลย
ไม่ร้านแม่งตั้งอยู่ไกลใช่ไหม
พูดแบบภาษาพูดแบบ เฮ้ยเราจะเข้าไปปล้นอย่างเดียวนะเราจะไม่ยิงนะเราจะยิงวะไม่ยิงดีกว่า
ถ้ายิงก็ยิงได้ยังไงเราไม่ยิงน้องน้องก็เปิดอยู่แล้ว เดี๋ยวหนูอย่าทำหนูอย่าทำเขา
ไง ไปคนละบ้านกันเลยดีกว่า
เคลียร์คนละบ้านเลย
คนละบ้านเลย
นี่บ้านฮิปฮอปนี่บ้านฮิปฮอปปะเนี่ยมึงเคลียร์บ้านเนี่ยเลยยกมือ
เรามาปล้น
มีอะไรปะเนี่ยตัวมีอะไรปะเนี่ย ดีนะเนี่ย ไอ้น้อง
น่าจัดเลยเนี่ย
น้องเดี๋ยวเคลียร์ด้วยเดี๋ยวน้องคนนี้เดี๋ยวไปกับพี่
น่าจัดอันเนี้ย
กูเอาแต่เงินกับทอง เซฟอยู่ไหน
เฮ้ย
พี่ถามว่าเซฟอยู่ไหน ไม่ต้องร้องไอ้กูยิงแม่งก็ ฮะกูยิงขู่ไปกูบอกว่าเซฟอยู่ไหน กูว่าสภาพบ้านแม่งไม่น่ามีเซฟไอ้เหี้ยตำรวจ
เฮ้ย นั่นไงล่ะนั่นไงล่ะ
เชี่ย
เอาไปฉายป่ะมีไฟฉายอยู่มีอะไรมั้งเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะหมู่บ้านตั้งใหญ่แต่ว่ามีแค่น้ำมันให้เราอะ
ไม่ดีอะไรเลยวะ ที่นี่มีอะไรอีกไหม ฮะ
ไม่มีละ
ถามมัน
ไม่มีแล้ว
ก็ถามก็ตอบอยู่ว่าเปลืองกระสุนใช่ไหมไปเล่น
เฮ้ยไอ้เหี้ยน้องฆ่าคนว่ะเฮ้ยเฮ้ยแต่เราฆ่าคนเราได้ตังค์เนี่ย
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรเอองั้นฆ่าแม่งเลยสัตว์กูจำเป็นกูต้องการตังค์โทษที เฮ้ย
แต่เราอย่าฆ่ามากไอ้เหี้ยตำรวจมาเลย
งั้นฆ่าแม่งหมดเลยไหม เฮียได้ตังค์ไอ้สัตว์กูฆ่าแม่งทั้งหมู่บ้านเลยเดี๋ยวเงินกูฆ่าทั้งหมู่บ้านเลยโทษทีน้องโทษที
เฮ้ยโอ้โห เราไปปล้น โอ้โหเฮ้ยโฉดชิบหายเลย
เฮียแม่งโอ้โหเฮียกลายเป็นแบบกลายเป็นโหดไปเลยอะเอามาหิดไปเลยสัตว์จับดีๆ
เออมันโอ้โห18มันคือแบบ18บวกจริงๆนะอันเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกเราเฮียไม่ใช่โจรใจบุญที่สัตว์พวกนี้
โอ้โหเหี้ย
ไม่รู้ ในบ้านก็เคลียร์หมดเลยฆ่าแม่งหมดเลยในบ้านนอกบ้าน มันมีตังค์กันทุกคนเลยเว้ย เดี๋ยวขึ้นไปฆ่าเฮียนก่อนข้างบน โทษทีมึงเด็กแรปเหรอวะฮะ ไป
ครับ
10 ดอลลาร์เฮียเด็กแรปพกตังค์10 ดอลลาร์กูเอาละ ไปเว้ย ไม่น้องวิ่งออกมาละ อ๋อ
ไอ้เหี้ยตำรวจมา โอ้โหเชี่ย
เนี่ย พระอาทิตย์ตกแล้วเว้ย
ไป
ขึ้นรถก่อน
คุณ
safe zone อีก 3,000 ไอ้เหี้ยดาวขึ้น ดูว่าขึ้นแล้ว โอเคเราไปกัน โอเคหนู เหี้ยนี่กูแวะนี่เดี๋ยว กูแวะสถานเดี๋ยวนะ อ๋อตกใจนึกว่าตำรวจไม่ใช่ security นี่หว่า
ไม่มีว่ะ
ใน hotel
ต่อเข้ามาแถวนั้นตอนนั้น
โรงแรมไม่ใช่โรงแรมพยาบาลเหรอวะไม่ใช่เอ้ยโรงพยาบาลแน่เลยพยาบาลเต็มเลย
แล้วมันต้องออกเข้ามาเท่านั้นว่ะ
ฮะ ต้องออกอย่างเดียวเหรอ เห็นน้องเขานิ่งไปน้องเขาบอกอืมน้องเขาพยักหน้าแสดงว่าใช่โอเคโอเค นะใช่โอเคน้อง get ละน้อง get ละ หนูรอบนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงใครนะ เรามาปล้นเท่านั้นเราไม่จำเป็นต้องฆ่าใคร
ใช่
ยกมือไว้
ยกมือขึ้นใช่ไหมยกมือขึ้นใช่ไหม
เรา แค่ต้องการเงินของคุณเราไม่ได้ต้องการจะฆ่าใคร คุณนิ่งเอาไว้เพราะฉะนั้นคุณชิบหายเอ้ยแว่นไม่หลบวะ
ไปหนีไปหนีไปหนีไป ทำรถระเบิด
เฮ้ยมันไม่โดนสะเก็ดได้ไงวะ
ไป ไปไปไปเก็บของเก็บของ
ฮะ
คนละโต๊ะคนละโต๊ะ อ้าว
เฮ้ย
น้องเก็บบอกวะ
กูทิ้งทองแป๊บนึงเฮ้ยกูกดผิด
ไป
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลยตำรวจมาแล้ว
เดี๋ยวน้องเคลียร์ทางให้น้องเคลียร์ทางอยู่
ไปต้องเอ้ยมีกระสุนกระสุนกระสุน
เนี่ยน้องจัดการพนักงานแล้วว่ะ
เก็บ
ไปเว้ยน้ำมัน
เชี่ยน้องไม่จริงว่ะ
เดี๋ยวเคลียร์เอง น้ำมัน
น้ำมันใส่หมดเลยเรามีน้ำมันอยู่กันอยู่เราต้องใส่
เคลียร์ แล้ว ขึ้นยัง
ไป
น้องขึ้นยัง
ขึ้นละ เลยเลยเลย
โทษทีหมวยโอ้โหเหี้ยไอ้หมวยนี่มี59 ดอลลาร์ไอ้สัตว์ โอ้กูได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย ได้น้ำมันไว้ได้น้ำมัน6%ไอ้เหี้ย
อืม เชี่ย
บ้านหลังนี้แม่งรวย
หมวยยังรวย
บ้านหลังนี้แม่งรวยจริง
รวยจริง
บ้านหลังนู้นมีเคลียร์ยัง
เคลียร์เคลียร์ละ ไปไป
ไปต่อ
โอเคแม่งท่าปืนท่าเปลี่ยนปืนเดี๋ยวว่า
ขึ้นรถเลย
อันนี้มาก
พร้อมนะ
ใช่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  รถไปไหนทำไมรถไปไหนเฮ้ยรถ
ไม่กูปล่อย
รถ
ไหล
ไม่โอ้โหเฮียคิดว่าอะไร
เดี๋ยวเคลียร์รูปเลยเคลียร์รูปเลย ไอ้เหี้ย
เอา
มึงโดนสัญญาณเหรอ
น่าใช่นี่ไง
เดี๋ยว ไม่มีรหัสว่ะกูไม่พบรหัส
นี่รหัสเนี่ยนี่รหัสเนี่ย รหัส 6135 6135 6135
ใหญ่พลาดนะเว้ย
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ไหมโอเคปล้นเลย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ของมีค่าเก็บหมด
เหี้ยกูทิ้งทองเดี๋ยวได้ละ เดี๋ยวน้องเคลียร์ยัง หนูโอเคน้องเคลียร์อยู่ โอเคค่ะเรียบร้อยได้เลย
ลำของกูเต็มลำของกูเต็ม
มึงทิ้งมาเดี๋ยวกูทิ้งมา
เมาเลยลำ
เดี๋ยวกูรับเองเพชร
เก็บหมดเลยเก็บหมดเลย
กูเก็บได้อีก 2 ชิ้นกูเก็บได้อีก2ชิ้น กูเต็ม
นี่นี่นี่
กูโดนแบน
เนี่ยเรารวยแล้วเนี่ย
ต้องกลับไปถึง safe zone เคลียร์ ไปไหม
ไป
เมื่อกี้
โอ้
กูโดดลงแบบว่าไม่ได้จอดไงมันเลยไหล
ใช่ไกลเลยทีนี้
ยิงมาเลย เอาหนูไปเลย99 ดอลลาร์
มันกดวิ่งไม่ได้วะ
ได้น้ำมันละ
เฮ้ยได้99เลยเหรอวะ
ไม่ใช่น้องเขายิงคนคนหนึ่งได้99ดอลลาร์เหี้ยโคตรรวย
โอ้โห50 บาทเชี่ย เฮ้ย100เนี่ยมึงทิ้งเพชรทำไมเนี่ยเพชรอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ย
อะ
ไม่กูเก็บละกูเก็บเพชรละเนี่ย
กูขายอะไรได้วะ
เฮ้ยมึงได้เลย100เลยวะเชี่ยรวยจัด
ไม่รู้อ่ะเออเนี่ยน้องเขาก็ได้100
ไอ้ร้านเฮมเบอร์เกอร์ป่าวะร้านแมคโดนัลล์อ่ะ
กูเดาว่าน่าจะเป็นร้าน
เออใช่
ใช่แมคโดนัลล์
ร้านแม็กร้านแม็ก
ลงเลย
ร้านแม็ก ยิงแม็กให้หมดเลยวะ เราเป็นโจรโฉด
รอบนี้เรา
โจรระดับประกาศยิงให้หมดเลย
ไม่มีผู้รอดชีวิตเว้ยไม่มีผู้รอดชีวิต
ใช่เรามาปล้น เรามาปล้นเรามาปล้นเรามาปล้น เฮ้ยโอ้โห
ใช่ไหมเกมอย่างนี้เด็กแม่งไม่ควรเล่นเลยสัตว์แต่เด็กเล่นเยอะใช่ไหม
ไป อืม เติมน้ำมันเหมือนกินน้ำเลยว่ะเสียงมันอะ
นี่แค่ขู่นะ ถ้าน้องจะกลัว น้องก็อย่าเพิ่งกลับไปนี่ไงกลัวเปล่า น้องทำงานนี้สำเร็จก่อนไม่งั้นก็กลับไม่ได้ อ่ะลงไปได้แล้ว
จอดว้าจะเลยอยู่แล้ว
ไม่มีพยานไม่มีใครรอดชีวิตจากที่นี่
ไป จริง
เอ้ยยายหมวยรอบนี้มีแค่นี้เหรอวะ ปล้นให้หมด
อ๋อคนเสื้อชมพูเป็นอันนี้เลยเป็นคนแก่ที่นี่อื้อหือมันเกมแบบว่า ไม่สมควรให้เด็กเล่นจริงๆนะเนี่ยเกมเนี้ย
โหดจริงเด็กไม่ควรเล่นอ่ะกูว่า
ใช่
ยกมือขึ้นมึงไม่ยกมือเหรออ๋อมึงหันหลังอยู่ กูขอแล้วกันนะ กูเด็กดูไลฟ์กูแน่เลยเนี่ย
นี่ไงแบงค์ธนาคารแต่เข้าทางไหนวะ เห็นไหม BAN Bank
ไม่มีใครรอดชีวิต ยกมือสิน้อง โอ้โหพี่ยิงไม่ลงจริง
จริงๆเราไม่ต้องฆ่ามันก็ได้นะเรามา
ไอ้เหี้ยสี่ดาว
ปล้นเลยก็ได้
โทษทีเพื่อนกูต้องการเงิน
<laughs>
ช่วงนี้มันลำบากเว้ยน้ำก็ท่วมรู้ไหม
เอ้ยโอ้โหน้ำมันเต็มถังแล้วว่ะน้ำมันเยอะมาก
กูยิงแม่งหมดเลยเนี่ยทั้งหมู่บ้าน
น้ำมันเต็มถังแล้วอะ
โอ้โหน้องก็น่ารักดีนะแต่ว่า โทษทีพี่ช็อต ยกมือขึ้น กูบอกให้มึงยกมือขึ้นไง
ตรงนี้มากันแล้วเหรอ โอ้น้ำมันเต็มถังเลยว่ะลำ
เฮียน้องโทษทีว่ะพี่ยิงไม่ลงจริงว่ะแม่งตีแล้วกันเฮียตายเลยสัส โทษทีน้อง
ตีโหด ตีมันโหดกว่านะเอาจริง
โทษทีว่ะไอ้เหี้ย ไปเจอไฟเช็คด้วยว่ะ
ไอ้รู้สึกหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ยปืนสั้นกูมีเป็นร้อยนัดเลย
ไปนะ
จะไม่มีใครกลับบ้านทั้งนั้นรู้ใช่ไหมน้องมันจะไม่มีใครกลับบ้านทั้งนั้น
ตายทั้ง
นี่ไง
โดนคิวทั้งหมู่บ้านเลยเมื่อกี้
ถ้ากลับบ้านหนูจะเจอแบบนี้นี่ไงยิงขู่ไปเลย
จริง
เราต้องปล้น เราต้องปล้นให้เสร็จไม่งั้นเราจะไม่มีใครกลับได้กลับบ้านเข้าใจไหมเข้าใจไหม
แต่อันเนี้ยอันนี้มันไม่ใช่การปล้นเลยนะมันคือการ ฆาตกรรม
ผมไม่ เอ้ยเฮียลน
บีบแต่
เฮ้ยไอ้น้องยิง น้องยิงจนกูกระเด็นมาอยู่ข้างๆเนี่ย
เราดูก่อนว่าข้างหน้ามีอะไรไหม
ให้น้องล่วงน้องล่วง
ชนมันไป เป็นไงบ้าง
มันไม่เป็นไรเลยว่ะ
ยังรอดใช่ปะ
มันไม่รอดเพราะโดนยิง
แสดงว่าสมจริงเฮ้ยข้างหน้ามี สิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆ ใช่ไหมวะ
ใช่ใช่ใช่พระอาทิตย์ตกซะแล้ว
เฮ้ยแม็กนี่หว่าน่ะ แบ็คโดนัลใช่ไหม
No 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 McDonald this is
โดนัลเหรอ
McDonald yeah
โดนัล
you say McDonald
แบ็คโดนัล
No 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 McDonald
<laughs> แบ็คโดนัล
yeah
อย่าโดนัลไร
McDonald
เราจะฆ่าคนไหมหรือยังไง
yeah ไม่เหลือไอ้เหี้ยฟาดหัวไปแล้ว ไม่มีใครรอดชีวิตเว้ย
เออกัดยิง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 เออ กัดยิง
เหี้ยแม่งโคลูกซองยิงผู้หญิงแม่งโคตรเหี้ยเลย
เนี่ยปืนแม่งยังโฉดเอ้ยแม่งเกมแม่งโฉดจัดเลยอะ โอ้โหนี่คือเขามากินข้าวอย่างมีความสุขเรามาแบบ อันเนี้ยเรามาแบบ เรามาทีแบบว่าเป็นข้าวสุดท้ายเขาได้กินบัตเดอร์โน <laughs> achievement ของ Roblox
น้องเพิ่งเห็นกูเหี้ยกูอยู่ข้างบน
เออเพิ่งรู้ว่ามันไม่มีไฟฉาย โดนเฉือน อะไรวันเนี้ยอ๋อมันคือมินิมาร์ทนี่หว่า
ใช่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 
มีอาหารอยู่เอาปะ ไปดีกว่าปะไม่แค่อาหารเดียวเอง
แบบนี้เราไม่ได้ใช้แบบเลือดเนื้ออะไรเลยเราไม่ได้เสียอะไรเลย
เสียเวลา ใช่ บ้านวะเฮ้ย เอาไงดีวะ โอ้โหไม่เอาไงจะไปก่อนเพื่อนแล้วไอ้เหี้ยรถ โอเค
เราต้องปล้นแบบไม่ตั้งตัว
<laughs> เออยิงโอ้โหยิงป้า เหี้ยแต่ได้รู้สึกผิดเลยกู เงินจองพื้นเต็มพื้นเลยเนี่ย คือยิงไม่สนใจเงินแล้ว <laughs> คือยิงไม่สนใจเงินละต้องปล้นอย่าง
อืม
ไอ้ว่าเข้าตุยแบบไม่รู้ตัวเลยว่ะ
โทษที โทษทีน้อง
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กแก
น้อง โทษทีน้อง
เขาก็ยกมือเขายอมแพ้แล้วเนี่ย
โอ้ย เออเนี่ยกูทำเขาได้ยังไงวะกูได้แค่ $6เนี่ย
แต่เรา
9 ดอลลาร์เนี่ยชีวิตคนคนหนึ่งมีค่าแค่นี้เหรอวะ
รวย
ตำรวจเหรอวะ มึงอะไรวะ
ทำอะไรได้วะไอเนี้ยมันมีอะไร เนี่ยไปแค่ฉากเลยไงวะ
ขึ้นรถกัน หายแล้วมึงกระสุนหมด
เฮ้ยตำรวจมาเนี่ย ในแผนที่มันจะขึ้นอยู่เว้ยลำ ในแผนที่มันจะขึ้นนี่ขึ้นให้ มันใช่เหรอวะมันเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ชุดแพทย์ออกก่อนน้ำมันออกก่อนเลย แฮมเบอร์เกอร์ออกก่อนเลย
ใบประกาศ ค่าหัว
ก็พิมพ์ไม่ได้อะ
เฮ้ยเอเลี่ยนเอ้ยเฮียก็เอเลี่ยนออกมา
ศูนย์วิอ๋อลำมันคือศูนย์วิจัย มันคือศูนย์วิจัยเว้ย
เฮ้ยยึดแม่ ซองเอาอยู่
อะไรวะเนี่ยเอ้ยเหี้ยศูนย์วิจัยจริงด้วยว่ะ เห็นไหม ลำเกมได้สร้างมาเสร็จจริงๆด้วยว่ะแม่งเอเลี่ยนขายไม่ได้เนี่ย
ฮะ เออเนี่ยกระโปงไหมล่ะ
เนี่ยของมีค่าแต่ขายไม่ได้เว้ย
เฮ้ยมันสร้างไม่เสร็จเว้ย
เนี่ย
ซื้อไม่หมดเลยสัตว์เงินกูเยอะ
เฮ้ยจะขายได้200 บาท
ซื้อแม่งกูรวยกูรวย
เนี่ย เอ้ย90 บาท
เฮ้ยลูกซองกูมีเป็นร้อยกูยิงเล่นได้แล้วทีนี้
เอ้ยมันขายได้ อ๋อ 110 บาท อย่างนี้นี่เองมันขายได้เว้ยแต่แค่ ไอ้เน็ตกูไม่ค่อยดี เดี๋ยวซื้อดูลูกกระสุนดิ
ในยิงแบบไม่เสียดายแล้วกูกระสุนกู200กว่าแล้วเฮียลูกซอง250แค่
รวย
ลูกซอง 250นัดเลยอะ
รวย เป็นนะเรามีลูกซอง เป็นจำชัวร์เลยเนี่ยไปเลยปล่อยแล้วทอดกันดีกว่าไป
<laughs>
เฮ้ยมีเสียงปืนด้วยล้ำเอ้ยมีเสียงด้วย ลุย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 เฮ้ยตำรวจเพียบเลย นี่แหละ เอาตัวมีปืนก่อนเอาตัวมีปืนก่อน ไอตัวไม่มีปืนค่อยว่ากัน
เดี๋ยวกูใส่กระสุนไม่ทัน ใส่กระสุนก่อน ไปไหม
ไป
ไป เราต้องช่วยประกันที่ตัวประกันนี่เนี่ยไม่มีตัวประกันเลย
ไอ้มันคุกจริงนะเนี่ย
มึงสร้างคุกยังไม่เสร็จใช่ไหม
มันมีปืน มันมีปืนขายเอ้ยมันมีปืนอยู่แน่เลยว่ะ แผ่นเหล็ก
ยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าทำไมไม่เห็นตัวประกันเลย
เออไม่เห็นมีอะไรเลยว่ะ มันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
ไม่มีกูว่าแมปยังสร้างไม่เสร็จแน่เลยกูว่า
ใช่ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แต่เสียงดนตรีมันมากเลยนะ
ยังสร้างไม่เสร็จอะกูว่า สวัสดีครับคนดูทั้ง11คนนะครับผม ก็ไม่ยังสร้างไม่เสร็จจริง
สวัสดีครับ ใช่ ไปหรือว่ามันจะมีประตูลับปะ
ไม่มีหาเลย
เฮ้ยยังไงปืนเนี่ยเห็นไหมไรเฟิลเนี่ย
กระจอกไอ้ น้องอยู่ไหนนะ
อะไรเนี่ยเฮ้ย กระเป๋าเก็บของคืออะไร
ฮะไม่รู้อ่ะ ทุบแม่งเลยทุบแม่งเลยสัตว์
เดี๋ยวนะ ลำยิงที่ไหน
ทุบแม่งเลย
ลำยิงไหนดิ
ทุบแม่งเลย นี่ไง ไหน
ในเอกสารเนี่ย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  เนี่ย
ขึ้นรถดีกว่ากูว่า
นี่คืออะไรเนี่ยเนี่ยคืออะไรเนี่ยเนี่ยคืออะไรเนี่ย
นะ
เอ๊ะ
ช่างแม่งเลย
มันคือเอกสารนี่
ช่างแม่งเลยไอ้เหี้ย
คืออะไรเนี่ย
เอกสารเหี้ยช่างหีแม่มัน ไป
อ่ะ <laughs>
แวะบ้านไหม
เอาเลยไปแล้ว
เป็น เลยกระจอกไหมบ้านหลังเล็กเกิน
<laughs> ชอบคำสบถของมึงว่ะเวลาอะไรเนี่ย <laughs> คำสบถ
ฮะ <laughs>
เฮ้ยข้างหน้ามีทางขวามีบ้านอยู่ทางขวามือ
โอ้ยหลังนั้น
เดี๋ยวกูจอดให้พวกมึง บุกไปเลย
โป้ง โป้ง ไง
รวย เออแล้วก็สุน เอ้ยเดี๋ยวกูจอดให้พวกมึงลงไปเลยเดี๋ยวกูแต่งรถไปเลย
แม่งบ้านหลังแค่นี้จะมีอะไรวะ อุ้ยเอ้ยน้องให้น้องเดี๋ยว83 บาทอยู่เนี่ย83 ดอลลาร์อยู่
ด่านตรวจ ไอ้เชี่ย ด่านตรวจ
น่าจะเป็นจุดเอ้ยน่าจะเป็นจุดจบของเกมนี้แล้วอะไปลงเลย
พวกกูเอาไงเนี่ย ห้าดาว
เคลียร์เลย
ห้าดาวห้าดาว
กูว่าน่าจะเป็นด่านนั่นน่ะ final ด่านเคลียร์แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยด่านตรวจ
ที่ด่าน final เชี่ยแม่งโคตรง่ายเลย ชิวชิบหาย
ดูเลือดได้ไหมดูเลือดได้ดูเลือดได้นะ
กระสุนหมดลูกซองกูยังมีอีกเหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนตีโคตรล็อกอ่ะ
เนี่ยโดนกูชอบโดนตีแม่งใช่ไหมกระจอกเกินตำรวจไอ้เหี้ยรถระเบิดได้ไอ้เหี้ย
เอ้ย ยิงรถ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 
เออกูว่าอยู่
ลำเดี๋ยวกูไปรถมา เดี๋ยวกูไปรถมา
กูชอบดนตรีว่ะ เคลียร์
อ๋อหมดใช่ไหมมันบอกทำลายรถตำรวจให้หมดเพื่อขับรถไปข้างหน้าข้างหน้า เอาทำลายหมดแล้วนี่ทำไมขับรถไม่ได้วะ
เช็คน้ำมันดิ
ล้ำขับรถไม่ได้
น้ำมัน
ไม่เกี่ยว
กูเช็คคลังก่อน ไอ้
เดี๋ยวกูกำลังไป
เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่กระสุน กูแม่งเก็บเรียบ โคตรชั่ว
ไอ้เหี้ย ไม่รอเลย <laughs> ไม่รอเพื่อนเลย รอด้วยรอด้วยข้างในมีอะไรวะอยากรู้อยากรู้ ข้างในมีอะไร
โคตรน้อยเลยแค่กระสุนกับปืนนี่เหี้ย กูแม่งสร้างไม่เสร็จจริงเหรอกูว่าแบบเนี้ย
โอ้ยปืน M16 ปืนเพียบเลย น่าจะยังสร้างไม่เสร็จนะ
กูว่างั้นนะ
ใช่ final แล้วเนี่ย รวยจัดตอนนี้ ทำอะไรต่ออะ แบบได้สร้างไม่เสร็จหรือมั้ง
เออ
แต่คน
ไม่รู้กูไม่รู้แม่งจบยังไงอีกดิ
เล่นเยอะอยู่นะ แน่จบจบ จบเจอตำรวจไง <laughs> เนี่ยมันเนี่ยสร้างไม่เสร็จชัวร์เลยมันบอกว่าเนี่ยมาอ่านดิเนี่ย ทำลายรถตำรวจบนถนนเพื่อขับรถไปข้างหน้า เออแต่เราขับไปไม่ได้
ออกไว้อะ
ไปออกไปออกไป ออกเลยแม่งยังสร้างไม่เสร็จ